ความเดิมตอนที่แล้ว จอมโจรผู้นั้นได้ขโมยแท็บเล็ตจากห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป และจอมโจรเขาลังเลไม่หยุดจึงขโมยแท็บเล็ตไป และสุดท้ายเขาก็โดนจับในที่สุด เขาได้โดนจับในห้องที่มันแคบมากๆ และเตียงนอนนั้นก็ไม่นุ่มอีกเลย แต่จอมโจรเขาคิดละครเลโก้เรื่องโจรปรับใจ ตอนที่สองเฮ้ย ออกมาจากห้างสรรพสินค้าแล้ว เราไปขอโทษ เราเราไปขอโทษแม่ค้า ตอนนี้เราน่าอายไปหมดเลย เราไม่น่าทำสิ่งที่ผิดไว้เลย จอมโจรผู้นั้นเขากลับมาจากเมือง แต่ก็มีแต่ทุกคนรังเกียจจอมโจรมาก เพราะ เพราะทุกคนในหมู่บ้านเขาได้ทราบข่าวว่าจอมโจรผู้นี้ได้ไปขโมยร้านห้างสรรพสินค้า จึงไม่มีใครอยากเข้าใกล้สักคนหนึ่งเลย จอมโจรตัดสินใจเข้าห้างสรรพสินค้าใหม่ และตั้งใจจะหนีออกจากหมู่บ้าน ซื้อรถ ราคากี่บาทครับรถอ่ะ จอมโจรผู้นี้ให้ราคาพิเศษเพราะมาขอโทษ ราคาสิบบาท อู้ถูกไปไหมครับ เพิ่มราคาก็ได้นะครับ ผมทำผิดแล้ว ไม่เป็นไรจ้า ขอบคุณมากเลยครับไปยกรถเลยจ้า เอาคันนี้ครับ โอเคจ้าสิบบาท นี่ครับสิบบาท ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย จอมโจรไล่ลากรถของตัวเองกลับบ้านไปในโจรผู้นั้นหาอุปกรณ์มาเสริมเพื่อใส่รถพวกนั้น อุ้ย และจอมโจรเขาก็ไปหาซื้ออุปกรณ์รถจอมโจรเอาอุปกรณ์มาเสริมในตัวรถของจอมโจรเป็นเวลาสองอาทิตย์ด้วยกัน และแล้วก็มาถึงอาทิตย์ที่สามวันอาทิตย์ที่รถพร้อมใช้งาน จอมโจรตัดสินใจไปบ้านเกิดของเขาเพื่อไปหาพ่อแม่ ลาก่อนหมู่บ้านเพื่อนรัก แต่เพื่อนรักฉันไม่สนใจฉันแล้ว บ๊ายบาย จอมโจรนั้นผ่านมาหลายดินแดนมาก แม้กระทั่งดินแดนแห่งกว้างใหญ่ และดินแดนสีดำ จนมาถึงดินแดนที่เขามาถึงแล้ว โปรดติดตามชมตอนต่อไป